รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่า ห้าร้อยสิบสี่ โรงพักทั่วประเทศค่ะจะต้องปฏิรูประบบงานสอบสวนและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อสร้างประสิทธิภาพในการดูแลประชาชนค่ะโดยทั้งหมดนะคะจะต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งปี พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนและประสานงานการปฏิรูปองค์กรตำรวจพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าคณะทำงานด้านการปฏิรูประบบงานสอบสวนและการบังคับใช้กฎหมายลงพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะคะเพื่อติดตามการจับทีมพนักงานสืบสวนสอบสวนแบบบูรณาการเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและการอำนวยความยุติธรรมในเบื้องต้นซึ่งสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเป็นหนึ่งในจำนวนสถานีตำรวจทั้งหมด ห้าร้อยสิบสี่ แห่งทั่วประเทศที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี พลตำรวจเอกพงศพัฒน์กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้ ห้าร้อยสิบสี่ สถานีตำรวจดำเนินการอยู่ในขณะนี้พบว่าผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจทุกแห่งให้ความสนใจและเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะไปฟังเสียงเรื่องนี้จากท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันค่ะ
การจัดเวรแบบทีมสืบสวนสอบสวนแบบบูรณาการของ ห้าร้อยสี่สิบ สถานีเนี่ยจะต้องแล้วเสร็จนะครับคืออย่างน้อยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีสามทีมในการที่จะมาเข้าเวรนะครับมีคุณสมบัติที่เป็นหัวหน้าทีมพนักงานสอบสวนผู้ช่วยพนักงานสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยเรากำหนดไว้ชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกสถานีตำรวจของ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ยภายในสิ้นเดือนสิงหาคมหรือสิ้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับจะต้องมีครบ รูปแบบพนักงานสอบสวนแบบบูรณาการเนี่ยทั้งสามผลัดนะครับมีทีมงานตรวจพิสูจน์หลักฐานทีมงานตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยประจำอยู่ในทุกแห่งนะครับซึ่งบางโรงพักเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องกำลังพลพนักงานสอบสวนก็มีการปรับเกลี่ยกันอยู่ในขณะนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่โรงพักนะคะจะมีพนักงานสอบสวนไม่เพียงพอหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ระบุว่าทั้ง ห้าร้อยสิบสี่ สถานีตำรวจทั่วประเทศเป็นโรงพักที่มีคดีเป็นมากอยู่แล้วนะคะจึงไม่มีปัญหาในเรื่องพนักงานสอบสวนซึ่งจะต้องแล้วเสร็จให้ได้ภายในหนึ่งปีโดยหัวหน้าสถานีตำรวจทุกคนจะต้องรับผิดชอบดำเนินการหากพบว่าหัวหน้าสถานีตำรวจคนใดไม่สนใจหรือไม่ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปในครั้งนี้ให้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลรายงานให้ทราบและจะมีการพิจารณาลงโทษทางวินัยรวมถึงการแต่งตั้งโยกย้ายไปทำหน้าที่อื่นตามที่ได้เคยให้นโยบายไว้แล้วค่ะ